มาดูบ่าววันเขาเอาต้นเตยทัเลค่ะเนี่ย ก็จะไปเอาไปกินกับน้ำพริกคือเก่านะฮะ มาถากเป็นน้ำอินในห่ำใจเหือมือ ปอนเงินจ่ายห้องไหน แล้วก็จ่ายก้าปลาพองอะไรมันนะมันเนี่ย
โจมาค่ะ
โจมเขียว โจมมา โจมอ่ะ
ก็เล่นน้ำก็เดี๋ยวต้นก็ต้นทุกเรือนน่ะเนาะ มันหมากในบ่ดีกินเนี่ยนะ
หมากเอาเฮ็ด เอาเฮ็ดปลา
เอาเฮ็ดอันปลาร้าเฮายังเฮ็ดเลยนะ แจกมาม่าผัด
มาม่าผัดว่าเต้ๆ ก็เป็นลูกอ่อนก้อย แต่ว่าพวกเหลือก็ลงได้กินนั่นน่ะ เขาอ้วนมา 1,500 บาทมาก่อน
อ๋อ ลูกอ่อน
นี่ เอามือไหนอ่ะ
นี่นั่นน่ะ เอาอีกสองอันนะ เพราะมันตั้งนั่งกินอีก มันลาบเป็นบางเหลืองนั่นน่ะ ก็ไปไถป้านั่น อ่ะ มันลีหลอนมั่งนั่น มีหมาก
มันแบบนี้
นั่น นั่น เป็นจ้าดอก
มันเป็นหมากพวกนุ่งมา
อ๋อ
กำลังจะเอาอันนั้น
เอาหยับหน่อยอยู่ ให้ลิ้นก็โหลดลิ้นไว้ทานะ ยังมัวดองหลักการสุดได้ไหนนะ
ยาวค่ะ ยาวมาเกิน
มีตึงเราดังหัดทั้งโยมาปานี่มา ฮะ ไปเลยล่ะ
ตั้งไผนั่น
คือไก่ลิ้นนี่กะ
ไก่ที่ว่า
สิว่าห้ามไอ้ใครไถให้มันไถรูปใหม่ก็อ้วนจัดมันเก่า
ป้าโค้งกะสิก็ว่า อ่ะ มันนั่งคิดเลยว่ามาหันได้เหมือนนี้เลย ลูกก็ว่าไหนดิ
เอาเขือกซ้อนเอากะ
หาได้ในเขือกแล้วก็หาเยอะกว่านี้แน่น่ะ
มันต้องเลยหัดน้ำ
ได้หาน้ำ น้ำเตี้ยงทางขามา
มันลึกกว่าเดียว
ปลาจูมได้น้ำก็เอ้ย
มันมีปลาจู มีปลา
อันขาย อันขาย
ปลาจูนี่มีอยู่ แต่ว่าห้ามน้ำไหลไปห้ามน้ำไหล
อ๋อ
ปล่อย ลองฟ้องไก่ปันตั้งอีกครั้งตั้งกินมาเลยร้อนฟองเอาไหน ไหนมันน่ะ
วันนั้นน่ะ ก็เอาสามจอกก่อน ไอ้สองต้นมือจอกมานี่นะ ก็สามจอกคำว่ามีเงินย่อยอันกัน ตั้งหมดสี่ว่า มื้อกินอันบางหนุ่มก็หือหลาจังนั้นกินเลยนั่นน่ะ เนี่ยฮะ
ไอ้เจ้าว่าเปิ้นแจกเด้งกับแมวขายน้องว่า มันได้มาแจกของว่าในพอด้านเมื่อลัดเขาล่ะ
จากอันนั้นน่ะข้าวผัดอย่างไรก็
อาบน้ำเปล่าแล้วลูกค้า
ป้อมันก็สองอัน ปังเอามาใส่ ใส่ลอกกันนะ <laughs> มันดีใส่ลูกเขาไถว่ามันเป็นนังหรอก บ่แค่มันก็ เอาก็นั่นน่ะ เอามือจี้ไว้ก่อน เหี่ยวก่อน ก็กะพักกันจอกไอ้นั่นพองก็เลย
พร้อมก็เฮ็ดหล่ะเจ้าแล้ว
ไปดูผักเหือดนะคะพี่น้อง ผักเหือด ผักเหือดที่เชียงใหม่อ่ะ บ่าววันเขาว่ามันกินได้ ที่ม้วนเอาใส่แมงมันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันมี ผักมันกินได้ยังนะครับ เคยนั่งรถกายพวกนั้นก็ฮักกังเนี่ย เฮ้ย หมากหวาน ให้ดูผักเฮือด ได้ดูเป็นยังไง ผักเฮือดเนี่ย ผักขี้เนี่ย นั่นแหละครับ ไปละ ถ้าก็เลย ก็ใคร แต่ว่าคลิปแบบ
2 โมง 1 โมงมา 5 2 โมง 3 โมงมา 5 2 โมง
อ๋อ นี่ที่ต้นนั่น อิดก็ผักได้นั่น หานั่น ไก่ปุ้นอันต้นที่ไม่ขึ้นมานั่น ภายในเถียงเขานี่
อ๋อ
ภูเขาเมาเทียน <laughs> นี่ก็คือสวนข้าวโพดที่เขาเอาแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูว่า นั่นแหละ เอากับน้ำพริกก็เขาบ่มีแต่อิด พอกินแล้วก็เหี่ยวตั้งแต่อย่างนั้น เน่ๆๆ ครับ บ่าววันเขากำลังขึ้นนะฮะ เป็นผักเฮือด แต่ว่าเป็นผักเฮือดที่ ผักเฮือดก็มีหลายอย่างนะครับ อันนั้นมันจะออกมันๆ นะครับ โอ้ย อย่าเพิ่งลั่นหมดอยู่ เอามาเก็บในไอ้ปัง เอามาเก็บในก็ได้ไถอ่ะ ทั้ง 2-3 วันก็ อีก 2-3 วันนะครับ โอ้ กินได้เลยเนี่ย นี่ ป้อ เอามาเก็บก่อนนะ นี่เห็นไหม ผักเฮือด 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 อาจจะแบบนี้กินแล้วมันจะเปรี้ยวๆ นะฮะ แกงอร่อย ขม อร่อย
หมาคือห้อง มันข้ามห้องไล่
อย่าห้ามแอน
ตัวมันนั่น
แอบเป็นห้องคู่กันเนี่ย แอบเป็นห้องคู่กันในไก่อันห้า
ให้มาเก็บไว้นอกผิดก่อนด้วย
มีมี่ ลืมหมาเลยครับพี่น้องนะ สงสารนะเลย ร้องอยู่นู้นน่ะ เดี๋ยวให้บ่าวปังเนี่ย วิ่งไปตาม มีมี่
เสียงเหมือนที่เขาจ้าเขาจะเดือดให้อะ
มานี่เลย อู้หูย
แต่มาแห้งเออ บ่คงได้ อย่าให้มันขม
อร่อยอ่ะ ป้อปุ๋งก้นขึ้นมาอีกเนาะ เอาตื้นคือหันไว้นั่นหนานั้น เราป้องตึงอย่าละได้กำไว้อยู่ก็ ไอ้ปังให้น่ะเตาะ เนาะ ไอ้ปังให้นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ไอ้ปังให้นั่นน่ะ วนก็เอาก็เลยรู้ หาได้หาก็มันผิดก็หาได้ เพราะอันมือมันผิดคำนี้
กินได้ก็เยอะนะ ก็มาไถเลย หาขุดมันเลยล่ะ
มันก็เลยล่ะ
ไตในก็ ชวนในก็
นั่นแหละว่าเมืองคำอมโลกอะ มือแจกแห้งหิงด้วยไง
สีม่วงอะ
<laughs> มันให้อะ มาหวานให้
กลางวันก็ตก
ตกก็
หมามีปูนนะ
ลูกอันโดชวนดีกำจ้า แจกอะดอนเป็นลูกอันใหญ่ด้วยนะ
แจก แต่ว่ามันก็ไปกระชอนก็เยอะ
เอาชอนสีม่วงจ้า หาม่วงอะดอก เมื่อนั้นเด็กเขากะสีม่วงอะนะ
อยู่กับเขา อยู่กับป่า หากินข้าวกิน หากินกับข้าวก็กินกับป่ากับเขาแหละครับพี่น้อง เนาะ ก็เป็นธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมของคนที่นี่ อะไรสิ่งที่ไหนที่กินได้ อะไรสิ่งไหนที่กินไม่ได้นะครับ ตั้งแต่บรรพบุรุษเขาก็พากันกินมานะคะ เรื่องท้องเรื่องไส้ก็ว่ากันไป แล้วก็รู้จักนะครับเนาะ คนที่นี่ทั้งเด็กทั้งคนโต อะไรกินได้ อะไรกินไม่ได้นะครับเนาะ
ท้องนี่ก็ประมาณนี้นะ
โห เดี๋ยวเขาได้กินได้ด้วย
อยากขม อยากขมไปละ
มาเลย Let's go, let's go. Go there, go there, go there. มา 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 มา
Come on, come on.
Come on, come on.
บ่ยาว
Dog, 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 dog. A dog. I have a dog. ฉันมีหมาหนึ่งตัวอะ จำได้มาจากทีวีค่ะ คำนี้ อันว่าอยู่ เรียบร้อย เขาบอกว่าเขามาแล้ว นี่แหละ มันคือ ขุดได้ลูก นะ เดี๋ยวลองดูว่าหมาบ้านเขาจะไปขุดมันด้วยนะคะ เป็นมันเทศ กินได้ เนี่ย เป็นมันเทศ แล้วก็ตอนนั้นก็เขาก็ปลูกไว้ตอนหน้าฝนนะครับ ที่นี่ก็เป็นหน้าแล้ง มาขุดมันดู
นั่นน่ะ วินละผ้าเนี่ยหนูเทียมจ้านั่นดอก
เดินดู
มี มาไหน มาไหน มา
นึกว่าหนูมาขุดเนี่ยกูอยู่เนาะ
มา มา
นี่ไง
มันเผือก
มีมีมาแน่ มาแน่ มา มา มาแน่ มา
ยอคือขุดยังมันเลยนะ
ยังมันพันเนอ
มันไปบึ้นไปตึงนะ
ไปแล้ว ยังว่า
โอ้ ข้าวหมอก หมอก หมอก หมอกมันไหนเออ ถ้าไอ้นั่นเนอะ นอนหูเสียเปิ้นว่ะ
เราไปต้มกินมันจะหวานๆ นะครับ มันเนี่ย
โอ้โห
บรรยากาศนะครับ แดดกำลังร้อน ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมง 4 โมงเย็นนะครับ
มืออัน มืออันว่ามา ยางกุ้ง
เสียงผ่าน
มีมี่ มาได้ลูกกี่โล
แล้วขุดบวกที่หกที่ลุ้นมันยากโหนั่นน่ะ
แล้วพี่ได้ขายงาขายงาก็มี
ใหญ่มาก
ไม่เจอไปพันอยู่
เยอะแต่ว่ามันยังอะ
ผักหนอกก็ น้ำตึงหนำหมดนะ
ทำที่นะ
นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คือมันนะครับ มันก็ปลูกกินเอง แต่ให้มันแบบว่าเป็นมันแบบสีแดงเหมือนญี่ปุ่นก็ไม่ใช่นะ แต่เนี่ยมันจะหวานกว่า เวลาตากแดดนิดนึงแล้วก็เอามาต้มนะครับ นี่ก็บรรยากาศที่บ้านมนนะครับ หน้าแล้ง
มันเหยียดไม่นะล่ะ
แดดไม่เสียมไล่ๆ เนี่ยบะ เสียมเจิม